หุ้นตัวต่อไปนะครับตัว IP เนี่ยจริงๆเนี่ยครับมันราคามันหลุดลงมานานแล้วล่ะ เห็นไหม ราคาหลุดลงมาแล้วแล้วก็ลงมา พอลงมาเสร็จแล้วมันค่อยๆเด้งตัวขึ้นไป คำถามแรกที่คนอยากรู้คือแล้วมันขึ้นไปขนาดไหนตรงนี้มันเป็นถ้าเกิดว่าคุณศึกษา Elliott Wave พวกนี้มันง่ายมากนะครับเราก็วัด ABC เลย ซึ่ง ABC มันก็ถึงเป้าแล้ว ก็มีโอกาสที่พวกนี้ ถามว่าถ้าถึงเป้าแล้วอะครับมันมีโอกาสที่จะไปต่อไหมมีครับมี คำว่าถึงเป้านี่ครับใน Elliott Wave หมายถึงอะไรหมายถึงว่าเป็น ลักษณะที่ว่า ราคาเนี่ยมาถึงเป้าแล้ว แต่ว่าราคาเนี่ยยังไม่ยืนยันว่าจะลงต่อ พูดหมายถึงว่าอะไรหมายถึงว่าสมมติคุณจะซื้อเนี่ยครับก็ไปขายแค่ตรงนั้นเองอันนี้เป็นซิกแซก ขายเสร็จแล้วก็เราก็ดูทีว่ามันจะ ทำรูปแบบไหนต่อ ถ้าไม่ทำก็ เราก็ทำอะไรไม่ได้ ทีนี้เวลาทำกำไรจริงๆเนี่ยครับเราไม่ดูที่ตรงนี้ครับเราจะดูที่ภาพใหญ่ว่าภาพใหญ่เนี่ยมันถึงเป้าไหนบ้าง แต่ภาพใหญ่ตัวนี้ถามว่าดีไหม เมื่อเห็นภาพตัวนี้ผมนึกถึงตัว STA นะ SAT นะ คือลักษณะกราฟมันคล้ายๆกันเลยอะ แต่ คุณลองไปเปรียบเทียบดูนะมันเหมือนกันเลยของสีตังอะ พวกนี้ถามว่ามันจะไปไกลไหมตัวนี้ก็ไปไม่ไกลครับ ก็ถ้าหากว่ามีอยู่นะครับก็ระวังแล้วกันนะครับว่ามันจะไปได้ไม่ไกลมากครับ ตัวถ้ามันไปไกลมากครับตัวลักษณะตรงกลางมันจะไม่เกิดขึ้น มันจะไม่หลุดครับถ้าบอกว่ามันไปไกลมากหนึ่งมันไม่หลุด สองพวกนี้มันจะไม่มีการเกิดสัญญาณในพวกนี้ขึ้นมา ถามว่าพวกนี้เรานับคลื่นนับยังไงครับก็นับตรงนี้ครับลงมาเนี่ยเป็น A เลยครับแล้วก็ทั้งหมดเนี่ยเป็น B แล้วก็ลง C แต่ที่เนี้ยคำว่าขา B เนี่ยโอกาสจะไปสูงมีไหมมันก็มีโอกาสที่จะไป high ได้ครับหรือ high เดิมหรือ high สูงกว่าเดิม แต่ทีนี้ ถ้าผมแนะนำนะผมแนะนำนะครับคือหุ้นมันอันแรกมันหลุด trend line มาแล้วคุณก็จะ ถามว่าน่าสนใจไหมก็ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ครับถ้าหลุด trend line แล้วครับ โอกาสถามว่าที่จะลงกับ ลง อยู่เนี่ยอันไหนมากกว่ากัน ผมก็มองว่าโอกาสที่จะลงมากกว่านะ ก็ แล้วแต่เลยครับว่าจะถือไหมแต่มันผมแค่ไม่แนะนำนั่นเอง เดี๋ยวเราดูตัวไปแล้วกันนะครับถามว่าถ้าลงเนี่ยเราจะรู้ยังไงมันลงเดี๋ยวคุณต้องถามผม ก็รู้ครับถ้ามันลงเมื่อไหร่เดี๋ยวมันก็ลงเองครับแล้วเราก็รู้เองครับว่ามันลงนะครับ ก็เดี๋ยวดูจุดต่อไปนะครับ